สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาพบกับทีมงานทวีทรัพย์บาดาล เช่นเคยครับ วันนี้ทีมงานเราก็ มาทำการขุดเจาะบ่อบาดาล งานอบต.ครับผมประปาหมู่บ้านครับ บ่อนี้จะเป็นสเปคบ่อ10 นิ้วลงท่อ6 นิ้วชั้นหนา 13.5 ครับ สเปคความลึกที่60 เมตรครับผม จุดนี้เรา ทำทั้งขุดเจาะบ่อบาดาลแล้วก็ หอถังครับ หอถังแล้วก็ขยายเขตท่อเมนประปาครับ350 เมตร หอถังเราจะเป็นความสูงขนาด 11 เมตร 90 เซนครับ หรือว่าเป็น12 เมตรเลยก็ว่าได้ครับ ความจุน้ำปริมาณ 10,000 ลิตรครับผม ตัวนี้จะเป็น ถังไฟเบอร์กลาส 2,500 ลิตรทรงแอปเปิลครับ4 ถัง พวกเหล็กโครงสร้างเราจะเน้นเป็น คาดน้ำเงินหมด ครับผม ตามแบบอบต.เขาระบุมาต้องเป็นคาดน้ำเงินครับ ทีมงานก็กำลัง เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือครับผมเพื่อที่จะ เร่งงานให้เสร็จ ตามคิวที่ เราได้ตกลงไว้ครับผม ลูกค้า FC ที่รอคิวก็อดใจรออีกนิดนึงครับผม ตอนนี้ทีมงานเราเร่งงานให้เต็มที่ครับ ทำงานตั้งแต่เช้ามืดจนถึงดึกดื่นครับผม เพื่อเร่งงานให้มันทันใจลูกค้าครับผม ตอนนี้เราก็ ลงท่อเสร็จเรียบร้อยครับ เทกวด ปลูกข้างบ่อเรียบร้อย เป่าน้ำครับผม ตอนนี้น้ำก็ใสแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บเครื่องมือแล้วก็จะเท ปากบ่อด้วยซีเมนต์ครับผม บ่อนี้เราจะลงเป็นปั๊ม submerse ขนาด 1.5 แรงม้าครับผม 1.5 แรงม้าปริมาณน้ำออกก็ 8,000 ลิตรต่อชั่วโมงครับ ทีมงานเรา รับทุกงานครับผม รับทุกอย่างเข้าใจว่าลูกค้าต้องการ ที่จะให้เราไปทำอะไรที่ไหนยังไงเราทำให้ได้หมดครับขอแค่ว่าลูกค้าต้องการครับผม เราพร้อมจะออกแบบให้ ทีนี้เรามีขยายเขตเสาไฟแล้วครับ2 เสา โครงสร้าง ตอนนี้เราเทเมื่อวานเราเทลีนเท ตอหม้อไปครับวันนี้ก็จะเทคานครับผม ครับผมก็มาต่อกันที่ งานโครงสร้างครับผม ตัวนี้จะเป็นโครงสร้างหอถัง ประปาครับความสูงอยู่ที่11 เมตร 90 เซนครับผม ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังตัดเหล็กเพื่อจะประกอบโครงสร้างครับผม งานเล็กงานใหญ่เรา รับหมดครับผม ขอแต่ว่า มั่นใจในฝีมือทีมงานเราครับเราพร้อมที่จะ บริการทุกๆท่านครับอย่างเต็มที่ครับผม ตัวนี้จะเป็นแป๊บเหล็กกันมาใน ชนิดคาดน้ำเงินครับผมชั้นความหนาคาดน้ำเงิน ตัวนี้สเปคเหล็กก็จะ หนาสุดของ เหล็กกันมาในตัวนี้เลยนะครับ วิธีการถักเหล็กการเข้าเหล็กนี้คือเราทำตามแบบที่เขาออกแบบมาให้เราเป๊ะทุกอย่างนะครับ เพื่อความแข็งแรงครับผมเราต้องทำตามวิศวกรที่เขาออกแบบมาให้ครับ หลักการทำงานหลักการทำงานโครงสร้างงานหอถังนี่ครับ การถ่ายเทน้ำหนักสำคัญที่สุดครับผม ถ้าเราค้ำยันเหล็กไม่ดีการถ่ายเทน้ำหนักไม่ได้ โอกาสที่แท้งจะทรุดตัวจะบิดตัวจะพังเนี่ยมันเยอะครับผม เราต้องใส่ใจรายละเอียดครับเรื่อง งานโครงสร้างเนี่ยครับสำคัญที่สุดเลย ครับเดี๋ยว จะมาดูขั้นตอนต่อไปที่เราประกอบโครงสร้างเสร็จครับผม ครับผมตอนนี้ก็ มาถึง ประมาณ 80% แล้วครับผม ตอนนี้เราก็ใส่ไม้รองถังเรียบร้อยครับก็กำลัง ทำการเก็บสีครับเก็บรายละเอียด วันนี้ก็จะเก็บสีให้เรียบร้อยครับ แล้วก็จะเหลือขั้นตอนการยกตั้ง เรารอเครนใหญ่มายกครับผม อันนี้คือผลงานของทีมงานเรานะครับ งาน 100% แน่นอนครับผม ไม้ที่เราใช้ก็จะเป็น ประเภทไม้เนื้อแข็งครับ ตัวนี้เราจัดเป็นไม้ประดู่เลยครับผม เพื่อความแข็งแรงและทนทาน ตอนนี้ก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อยครับเหลือแต่ทาสีครับ ครับผมก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ก็ ปิดงานครับผม เดินระบบ เรียบร้อยหมดแล้วครับระบบน้ำระบบไฟ ลงปั๊มเทสน้ำครับผม สูบทดสอบปริมาณน้ำครับ วันนี้เราลงปั๊ม ขนาด 1.5 แรงม้าครับท่อดูด 2 นิ้วครับผม ปริมาณน้ำที่ได้ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 ลิตรต่อชั่วโมงครับ ถือว่าน้ำดีครับบ่อนี้ หย่อนปั๊มไปที่ 28 เมตรครับผม หย่อนปั๊มที่ 28 เมตรก็ขึ้นหอถังอีก 12 เมตรครับ ก็จะเป็น รวมแล้วปั๊มจะเป็นแรงส่งที่ 40 เมตรครับผม ระบบโครงสร้าง เรียบร้อยครับมาตรฐาน ตัวนี้จะเป็นชุดตู้ควบคุมครับ ตู้ควบคุมปั๊มบาดาลครับขนาด 1.5 แรงม้าครับผม ตัวนี้จะมีทั้งระบบแมนนวลแล้วก็ระบบ อัตโนมัติครับผม โครงสร้างหอถัง ทุกอย่างทำมาตรฐานหมดเลยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ สอบถามเข้ามาได้ครับผม ทีมงานคุณภาพมาตรฐาน อยากได้งานนิบเนี้ยฝีมือ งานคุณภาพ ก็ติดต่อทีมงานเรามาได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นหอถังเล็กหอถังใหญ่ รับหมดทุกอย่างครับผมทำหมดขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดใหญ่ครับหอถังประปาหมู่บ้านครับตัวนี้ ความสูงหอถังอยู่ที่ 12 เมตรครับ ปริมาณบรรจุ น้ำก็อยู่ที่ 10,000 ลิตรครับผม อยากให้ทีมช่างเราไปทำที่ไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ปรึกษาได้ครับผม ก็ติดต่อเข้ามาที่ช่องทาง Facebook ก็ได้ครับ Facebook ช่างโจรับเจาะบาดาลครับผม หรือจะเป็นเพจทวีทรัพย์บาดาล by ช่างโจครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรครับผม 0933542216 0933542216 ครับ ช่างโจครับผม ชื่อนี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนครับ การันตีคุณภาพ มาตรฐาน ด้วย งานที่เราทำครับผม ผลงานจะเป็นเครื่องการันตีเองครับ ว่าผลงานเรา แบบไหน ครับ ลูกค้าจะเป็นคนการันตีให้เรา ว่างานเราออกมาดีแค่ไหนครับถ้าดีแล้วก็ว่าดีไปเลยครับ ถ้าไม่ดีก็ ติชมได้ครับ ติชมเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขครับผม สุดท้ายนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ